อิเจโตโลกัสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสมิตาจันจัสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชหะโก ราชหะหิโก เวปุสรัสสนิเวสนังพินโยนะพินโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปาปิ ปายิรูปาสติ กุมพิโรราชคหหิโก โสภคะสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโถสะปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวานวันวนมันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโตตปสาสติ กุมพันธานังอภิอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมาจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจัตทิสังราชากุเวโรตัสสะตัตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิทัสสะภหโว อิทธานมา อิทธานมามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุถิปุริมาทิสังส รัทธารัตโถทักขิเนนาวิรุณปหโก ปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโรอุตตารังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัตธามานาอัฏฐสังอัฏถังสุ วาเนกปิรวัฏเว ตาสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัจจานิกาสทามายากุเวนตุเวเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจะทโนกามเสโถจะ กินนุทันตุนิทันตุจะปนาโทอิปมัจจายะเทวสุโตจะมาตลีจิตตาเสโนจะทันคโพนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวาติมพรูสุริยวัชชาสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพผาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนภาสานาคา เวสลาสหตัชกาตัมภสัต ตระสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอวัน เอราวันโนมหานาโคโสปคะ สมิติงวนังเยนะคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาทะปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนมัชชปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสาเตสะนามัง อภยันตานา ตะ อภิยันตนานาคราชานมาสิสุปันโน สุปันนโตเขมมะกาสิวุฑโธปัญหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมามะกังสุพุทธัง ชิตาวิชิราหัตเถนะสมุทธะสมุทังอสุราสิตา ภาตะโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสันสิโนกาลากัญชา มหา มหาพิสมาอสุราธนะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจจิสหะสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภาลิงเสนังราหุกะพัทธมุปคามุง สมโยธนิพันทัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตะถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสา ยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหสหลีจะยสมาทะยสมาทะจุทุเวยมาทัสสันลู ทัสสันทัต จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวราหกา วาโสนังวสโวเสโถสักโกปาคาปุรินท ทะโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาริวะอาทักาจโรชาจะอมาอุปพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชตา สุเลยรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามา สมานา มหาสมานา มนุสามนุสสุตตมาทิขิทา ปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหะ ตะวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโนทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวรณสาเสสะ ระสาสหะโอทะตะคยหะปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาทาระหารคะชาติสกาจะยสันสิโนธนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิกา เขมิยาตุสิตาตายามาอะกันทกาจะยาสันสิโน สัมพิตกาสัมมาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานารติโนอาคูอะถาคูปรนิมินะมิตาทะเสเตทัสทากายาสัมเพทนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเต เทวะนิกายะ สัพเพ นานตะวัณณิโน นะมา นามัณวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเย ทะสะทิสา สะหะ ปะวุฑฒะชาติมังคีลัง โอฆะติณณะมะนะ นะมะนาสะวัง ทักเค ทะ ทักเคโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาตินัง สุภัมมะปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปคาสมิติงวนัง สหัสสพัมมโลกนัง นะหะพัมมติธัมมติทิพิติน ทติ อุปปันโนชุติมันโตภิกสมกโยทสันสิโน ทเสทะอิสราอาคูปัญเจกวสวันติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวติปริวริโต เตจะสัพเพอภิกันตา อภิกันเตสินเทเทวาสพัมมะเก มะระเสนาอภิกามิปัสสะ กันหะกันนะหัสสะ มันทิยังเอถะคันคันนะหัทะ พันธะเรคณะพันธมัทธุโว สมันตาปาริวเรทะมะโวมุญจิทะโกจินัง อิติตัตถมหาเสโนกัน นะหะเสนัง อะเปสยิปานินาตรมหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาภวุสโกเมโขธนทานะยันโตสะวิชุนโก ยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสาวิชุโก ตถาโสปจุทวัติสังกุตโทอสัง อสยังวเสตัจจะสัพพังอภิอภิญญายะปวคิตวานะจักขุมาอโตอามันตายิสัทธาสวเกสรเนระเตมาระเสนะอภิงกะอภิกันตาเต วิชานถาภิกขโว เตจะอัตตปมากาดุงสุตตวพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิป ปกกามุงเนสังนุปัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตะสังคมา ระยาตีตายสันสิโนโมทันติสหพุตเตหิสวกาเตชะเนสุตาติบทสวดมังคลสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานาจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานัง เอตัมมังคลมุตตามังปฏิรูปเทสวโสจะ ปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตามังพาหุรัจจะ พาหุสัญจัต สัญจันจะสิปจะวินายโยจะสุขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตามังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุตตทารัสสะสังคโหอนุกูลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตามังธนจนัต ธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวัญชนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตามังอรติวิร วิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโม อปมาโถจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตามังคารโวจนิวโตจะสันทุตทีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมมัธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตามัง ขันติจะโสวจัสสตาสัมมานานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสักกัจฉะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานาสัญชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสานกัมปติอโศกังวิราชเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสนิกตวาสัพพธัมมปาริช ปาริปาราชิตาสัพพัทโทสัพพโสถิงขัจฉันติตันเตสังมังคลังมังคลมุตตามันติ บทสวดรัตนปริตยักกิจิวิตตังอิทธวะหุรังวาสักเคสุวะวาวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัตถิ สุวันทิโหนตุยักขังวิราขัง ขะยังวิราขังอมตังปณิตังยะทัชชัคคาสกยมุนีสมหิโตนะเตมานะเตนะธัมเมนะสมัตติกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณิยีสุจิงสัมมาทิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินะเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวันทิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสังสตังปัสสัทธาจันตาริเอตายิ เอตานิสุขนิโหนติ เตทักขิเนยาสุขัตตสาสวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิเอทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะโสวัตถิโหนตุเยสุปตามานสาธัมเพหินิกามิโนโคตมานา โคตมาสาสานัมหิเตปติตาอมันตังวิไขหะสัทธามุทานิพุตังพุชมานาอธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรณังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตยิต วิรัตตจิตตยติเกภวัสมิงเตขินาพีชาอวิรุณหิฉันทานปันติ ทีรายะถายะถายัมปทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัต โปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโผนะมโรสหพัมมุนาชีตังอปรชิตังกริยาตตะตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทัง เตนะภควันตาชนาตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมะอนุสเวนะปมาระยะปะ รัมมะ ปรายะมาอิติกิริยามาปิตะ กะสัมปทาเนนะมาตกะ มาตกะเหตุมา นยคะเหนะมาอากาปรา ระปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาปัปพรูปตายามาสมโนคารุยะธาตุมเห อัตตนาวะชเนยถาอิเมธัมมา อกุสลาอิเมธัมมาสวัชชะ อิเมธัมมาวิญญูคาระหิอิเมธัมมาสมตตาทมันสมันทิทินาอธิตายะทุกขายะสังวันตติอัฏฐตุมเห ปะชะเหยยะถา ยะถาตุมเห อัตตนาวะ ชะเนยยะถา อิเม ธัมมากุสลา อิเม ธัมมานวัชชา อิเม ธัมมาวิญญูปสัฏฐา อิเม ธัมมาสมัตตา สมันทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตติ อัฏฐตุมเห ตุเมเห อุปสัมปัชชาวิหะเรยยะถาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีติ ชีวิตะมะปะ มะปะยุง ชันรูปะนิตสะนะสันติตนา เอตังมะยัง ภะระเนเปกขมโน ปุญญานิกายิรถาสุขาวหติ อุปาณิยชติชีวิตมัปปะ มายังชารูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังมะยัง มะระเนเปกขมโน โลกมิสังปะชะเหสันติเปโข โยทกาเยนะสังสังยโม วาจายาอุทเตชะสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปะกาโรติปุญญังธัมโมหะเวรขันติ ธัมมจาริงธัมโมสุจินโน สุขมวหันติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงขัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขายะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินตติทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยันทาปัญญาปะปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินตติทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันทนะเมเกทุติยังอาหุตักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนานัง พาหุงเวสรนังยันติตัปปะตานิวานานิจะ อะรามารุขะเจตยานิมนุสสะ พายตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตัง เนตังสรณมะคัมปะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสะมุปปะ มุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยัญจะอัตถังขิกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรมุตตามัง เอตังสรณะ สรณมาคัมปะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ